Good morning เพื่อนเพื่อนมาเด้อพี่ดุษณีเอ้ยวันนี้ บางวันก็น้ำชาวันนี้ กาแฟใส่นมสักแก้วมันหนาว แต่มีคุกกี้เห็นไหมคุกกี้ตารวงข้าวกรอบหอมหอมค่ะเขาจี้มาเด้อเขาจี้ฝรั่ง มาดื่ม คุกกี้ก็กรอบค่ะอันนี้มันเหมือนวัฟเฟิลแต่มันจะบางเบา มันจะกรอบ แต่วิวีชอบเรียกว่า ใส่ข้าวคุกกี้ตารวงข้าวมันจะบางๆ มันกรอบกรอบ หอมๆนะคะ เหมือนวัฟเฟิลนั่นแหละ แต่แผ่นเล็กๆ มันน่ามันกรอบมันเบาบางไม่ใช่โมเดล ดูสิถ้าหน้าหนาววิ ตกแต่งมุม decoration มุมหน้าหนาว มันก็จะมี ดูต้นสนหิมะก็จะจับอันนี้นะคะจำลองมาให้แล้ว ข้างนอกมันจะหนาว เดี๋ยวจะไปช่วยกวางก่อน กวางตัวนี้ไม่รู้ลกลุงลางกวาง เดี๋ยวจะไปช่วยกวางตัวนี้ค่ะ สวยไหม เอาเหล็กมาดัด แล้วก็ประดับประดากวางจ๋ากวาง ต้องไปช่วยกอง หน้าหนาวมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตื่นขึ้นมา เนาะมุมกาแฟของวิวีดูสิ เพราะว่าหน้าหนาวถ้าเราจุดเทียนเนี่ยเทียนเป็นรูปหัวใจสวยไหมรูป รูปก้อนหินเป็นชั้นสวยไหม นะ มาดื่มกาแฟ กาแฟวีวีนี้มันจะรสชาติ ไม่แรงกลมกล่อมนะคะ โฆษณากาแฟเจ้าของก่อน
ช่วงนั้นช่วง แม่มีสุขของเราเจ็บแขนเจ็บใหม่ๆเรา
มาเด้อพี่ดุษณีเอ้ย ตื่นแล้วค่ะ ตีห้าครึ่งที่สวิสตอนนี้ ตื่นมาก็ดูข่าวข่าวเพื่อนๆไป ดูไปหนาวไป สั่นไปรีบดื่มน้ำร้อน ก่อนที่เสียงเราจะหายนะคะ
แต่ไม่รู้ซะนี่เปล่าไทยนะ
มาเด้อมาเด้อบอกแล้วก็ได้ดอก <laughs> พี่ดุษณีเว้าไทยว่าซะ <laughs> เหมือนวีวีนั่นแหละ ขนาดมาอยู่เมืองนอกยี่สิบสามยี่สิบสี่ปี ก็บ่อยากเว้าฝรั่งเลยอยากเว้าลาวมันจังแสบจังนัว มามาค่ะเพื่อนเพื่อน Good morning ใครจะเอาน้ำชามาเอา ทำให้ทำให้ดูสิ ดูสิถ้ามันหน้าหนาวมันจะอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้ปีวิไปเก็บมา มาเอามาทาสีสวยไหม ไอ้ดอกสนเขาเรียกว่าเนาะ ดอกสน เอามาทาสีมีดอกเล็กดอกใหญ่ มันหนาวแต่มันหนาวค่ะ คอยดูเวลาหิมะมามันจะเต็มหน้าบ้านวีเดิน เดินคลิกเข้าไปดูรูปเก่าๆวีวีเดินผ่าหิมะมานึกว่าจะตายมันไม่ตาย เนาะ สวยต้นสนเวลา เวลาหิมะลงมันสวยสวยมันก็เป็นอีกโลกหนึ่งนะคะ ความสวยงามของสวิตเซอร์แลนด์นี้มันจะเป็นอีกโลกหนึ่ง ก็ทั่วโลกแล้วค่ะเนาะ อุโรปะมันจะหนาวเย็นอย่างนี้แหละมาวิธีทำคุกกี้รวงข้าว คุกกี้วัฟเฟิลนี่มันหอม จิบกาแฟกับวิวีดูสิ กินไปแล้ว เหลือแค่นี้เช้าเช้าก็ วันนี้เมนูเช้าเช้านี้นะคะ อย่าลืม ตื่นขึ้นมาก็ยิ้มให้กันซะมันจะได้สดชื่น จะ ใครจะมีความ สุขความทุกข์ก็ไม่เหมือนการยิ้มค่ะยิ้มให้กันนะคะ ยิ้มให้กัน ยิ้มให้กัน
วางลิงก์วางอะไรได้
ใครมีความ อย่าทุกข์นานค่ะ ปล่อย บางทีทุกข์ร้องไห้เสร็จแล้วรีบยิ้มมันจะ หน้าตาจะได้สวยงาม ยิ้มให้กันนะคะ ปลาตัวนี้ก็มายิ้มให้วิวิทุกวันปลาหมึก
แต่ก็ห่างๆมา
ปลาหมึกมายิ้มให้ทุกวัน
เขาบอกว่า
มุมกาแฟมา
เราออกบ้างไม่ออก
ใครชอบ อันนี้ชิมแล้วจะติดใจคุกกี้เบาบาง มันแผ่นโมเดลเลยคุกกี้มันหอม เพราะว่ามันหอม ค่ะ ทาเนยแล้วก็เอาลงพิมพ์ นิดเดียว เสิร์ฟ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  พร้อมเสิร์ฟพร้อมกาแฟ มุมกาแฟสวยไหมคะ
หลายครั้งแล้วเนี่ยเราขึ้นมาใหม่
นี่แหละ มาดูพี่ดุษณีเวลาต้นสน ต้นสนเมืองนอกเวลาหิมะลง อย่าลากยาว ชเนคมเยส <laughs> หิมะ หิมะต้นสน ต้นสนสวยไหมคะ วิวิจะ ทำเมนูอะไรเนาะวันนี้เดี๋ยวไป ข้าวเหนียวมันมีหมกหมกหมกหม้อหน่อไม้ยังเหลือเมื่อวานนี่ เดี๋ยวจะนึ่งคือกินแต่ข้าวเหนียวเถอะคือล่าวเถอะว่าสั